بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับหนึ่งในอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราประสบกับความดีความสุขความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นคือการ ล่าช้าหรือการผัดวันประกันพรุ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนนะครับสิ่งที่เป็นความดีเดี๋ยวค่อยทำสรุปแล้วเราก็ขาดโอกาสที่จะทำดังนั้นผมวันนี้จึงอยากจะนำเสนออายะกุรอานสองอายะอย่างน้อยๆพี่น้องครับที่จะเป็นพลังแรงบันดาลใจทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นกลับมาฉุกคิดครับ ว่าถ้าหากว่าเรายังปล่อยชีวิตของเราแบบผัดวันประกันพรุ่งโดยเฉพาะในเรื่องของความดีในเรื่องของอาคิเราะห์เนี่ย มันจะเป็น อ่ามันจะเป็นความเศร้า นะครับมันจะเป็นความโศกที่เกิดขึ้นกับเราในช่วงระยะเวลาเฉพาะโดยเฉพาะระยะเวลาที่วิญญาณเราออกจากร่างซูเราะตุลมุมินูนอายะที่เก้าสิบเก้าแล้วก็อายะที่หนึ่งร้อยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเตือนกับเราท่านทั้งหลายไว้ว่าฮัตตาอิซาจาอะอาฮะดะฮุมุลเมาตกอลร็อบบิรญิอูนีละอัลลีอะมัลุศอลิฮันฟีมาตะรักและเมื่อความตายได้มาเยือนเขาคือในขณะที่วิญญาณเขาจะออกจากร่างครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดีโดยเฉพาะคนที่คนที่ทิ้งโอกาสอันดีงามที่จะตักตวงความดี เขาได้กล่าวนะครับได้กล่าวขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับว่า ว่า โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันได้กลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอให้ฉันได้มีเวลานะครับที่จะทำสิ่งที่เป็นความดีละอัลลีอะมะลุศอลิฮันฟีมาตะรอกขอให้ฉันได้มีลมหายใจมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรฮะเพื่อฉันจะได้กลับมาทำความดี ไม่ได้กลับมา กลับมายุ่งเกี่ยวกับการทำมาหากินไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะมาดูละครน้ำเน่าไม่พี่น้องครับ เขาขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะนั้นเนี่ยขอว่าขอให้เพื่อที่จะกลับมาทำความดี พี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่จะต้องกลับมาคิดนะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องเจอในโอกาสนั้นช่วงระยะเวลานั้นที่จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนถ้าหากว่าในวันนี้เราปล่อยปละละเลยในชีวิตของเรานะครับ เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวก่อน จะทำซอดาเกาะห์เดี๋ยวค่อยทำจะไปอุมเราะห์ไปฮัจญ์เดี๋ยวค่อยทำครับจะละหมาดสุนัตเดี๋ยวค่อยทำจะตะบัตเดี๋ยวค่อยทำ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะหลายคนก็จะขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่อายะกุรอานกล่าวไว้โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งโอ้อัลลอฮ์ขอให้ยืดชีวิตของฉันไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ฉันจะได้ทำความดีเพื่อฉันจะได้ทำซอดาเกาะห์เพื่อฉันจะได้ละหมาดเพื่อที่ฉันจะได้ตะบัตตัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คำตอบคืออะไรฮะ กันล่ะไม่ไม่มีโอกาสแล้ว เมื่ออายันของผู้ใดมาถึง เมื่อความตายของผู้ใดมาถึงนะครับเมื่อใดก็เมื่อนั้นเวลาใดก็เวลานั้น ไม่มีการประวิงเวลาพี่น้องครับ ไม่มีการที่จะขอนะครับต่ออายุไม่พี่น้องครับไม่มี ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสต่อไปว่าอินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะรออิฮิมบารซัคุนอิลายามิยุบอะซุน คำกล่าวที่ขอว่าขอให้ฉันกลับมาชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อฉันจะทำความดีเนี่ย เป็นคำขอครับของคนที่เผชิญกับเห็นครับโลกกุโบร โลกกุโบรโลกความตายอยู่ข้างหน้าเขา ครับในขณะนั้นมันไม่มีประโยชน์ใดๆนะครับไม่มีประโยชน์ที่จะทำความดีไม่มีประโยชน์ ที่จะประวิงเวลาช่วงเวลานั้นมันไม่มีโอกาสแล้วพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสอย่างชัดเจนเตือนกับเราว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นมันไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำความดีแล้วพี่น้องครับ ไม่มีโอกาส ที่จะขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดไม่มีโอกาสที่จะมาซิกรุลลอฮ์ไม่มีโอกาสที่จะทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีโอกาสที่จะทำความดี ครับเพื่อถวายความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีโอกาสพี่น้องครับคำพูดดังกล่าวนั้นคำว่าขอให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาทำความดีเป็นคำขอของคำเพียงแค่คำขอคำขอลมๆแรงๆนะครับของคนที่ไม่ได้มีความจริงจังกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเพียงแค่ลมปาก ครับถึงแม้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเขาจะจมปักอยู่กับความ ผิดๆแบบนั้นเขาจะไม่ก็จะกลับไม่ทำไม่มีไม่กลับมาทำความดีไม่กลับมาตักตวง นะครับเสบียงที่จะไปสู่ในอาคิเราะห์มันเป็นเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่นะครับกะลาอินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะรออิฮิมบารซะกุนมันเป็นคำกล่าวเป็นคำพูดลมๆแรงๆครับของคนที่ชีวิตที่เผชิญกับความตายที่บารซักโลกอาคิเราะห์บารซักโลกกุโบรอาลัมโลกกุโบรนั้นอยู่ข้างหน้าเขา แล้วเขาต้องอยู่ในสภาพนั้นอิลายามียุบะอโซนตราบจนวันกิยามะห์พี่น้องครับโลกกุโบรเป็นโลกที่คั่นระหว่างโลกดุนยาโลกนี้กับโลกอาคิเราะห์นั้นเมื่อชีวิตอยู่ในกุโบรในขณะที่ฝังอยู่ในกุโบรรอการฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนั้นถ้ามีความถ้าเป็นความดี เราก็จะมีความสุขเป็นเหมือนหนึ่งในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อใดก็ตามพี่น้องครับถ้าหากว่าเราขาดเสบียง ขาดอามัลอิบาดะห์ที่จะไปใช้ชีวิตในโลกนั้นความทุกข์ความลำบากความเศร้าก็จะเกิดขึ้น นั่นคือเรื่องที่เราจะต้องกลับมาใส่ใจพี่น้องครับในวันนี้ที่เราเหนื่อยกันที่เราลำบากกันที่เรานั้น ทุ่มเทสรรพกำลังของเราเพื่อโลกดุนยานะครับเพื่อมีความสุขเพื่อมีบ้านใหญ่ๆโตๆเพื่อให้เพื่อให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องครับในเรื่องที่เราเหนื่อยเรื่องที่เราลำบากมันเกี่ยวข้องกับอาคิเราะห์ไหม มันเป็นเรื่องที่มันจะต้องคุยกันนะครับนั้นถ้าหากว่าในวันนี้ขณะที่เราลมลมมีลมหายใจขณะที่เรายังมีกำลังความสามารถ เราไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญกับเสบียงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ต้นทุนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามานั่นคือชีวิตของเราพี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นเป็นต้นทุนที่เรานั้นจะเก็บที่จะสะสมร่างกายของเรานี้ไม่ต่างอะไรกับภาชนะพี่น้องครับที่ที่ช็อปครับช็อปความดีเก็บละหมาดไว้เก็บบวชไว้เก็บอัลกุรอานไว้ ครับเก็บเอาไว้พี่น้องครับพอร่างกายเราตายไปแล้วภาชนะนี้ไม่มีแล้วพี่น้องครับที่จะเก็บมาทำความดีที่จะตื่นมาทำความดีที่อยากจะทำความดี ในขณะที่เห็นอาลาบ อาซาบครับการลงทัณฑ์ในกุโบร์ความน่าสยดสยองในกุโบร์อยากจะกลับมาทำความดีไม่ได้แล้วพี่น้องครับกั้นลาไม่เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับและในวันนั้นครับหลายคนก็จะมีความทุกข์หลายคนก็จะมีความโศกเศร้าเสียใจนะครับในโอกาสดีๆที่ยังมีลมหายใจอยู่แล้วไม่ทำความดีในขณะที่ยังมีร่างกายมีเวลาเป็นต้นทุนในการช็อปความดีแสวงหาความดีแต่ไม่ทำ พี่น้องครับอย่าให้ถึงวันนั้นอย่าให้ วินาทีเศร้านั้นเกิดขึ้นกับเราแต่ให้ช่วงระยะเวลาที่วิญญาณเราออกจากร่างเป็นวินาทีที่เราเห็นสวรรค์เห็นความสุขเห็นความดีเรามีความสุขนะครับเรามีความพร้อมเรายิ้มนะครับที่จะไปเจอที่จะไปเผชิญที่จะไปเจอไปพบกับรางวัลอันยิ่งใหญ่หลังจากที่เราได้ทุ่มเทครับหยาดเหงื่อแรงกายสรรพกำลังที่เรามีอยู่นั้นเป็นเรื่องที่จะต้องมาพิจารณาใส่ใจแล้วก็ใคร่ครวญเพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้เจอกับความสุขความดีความสำเร็จอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์